อ้าว ผมขอ ต่อจากคุณสุปันด้วยการค่อยๆชำแหละกระทรวงนี้นะ กระทรวงพม.เนี่ยผมลงไปดูในเอกสารงบประมาณปีล่าสุดเนี่ยที่กำลังดีเบตกันอยู่ในรัฐสภาเนี่ยนะครับเขียนไว้สวยหรูเลยนะวิสัยทัศน์ของกระทรวงพม.เขียนว่าไงสร้างสังคมดีคนมีคุณภาพ
อืม
นะครับแล้วงบประมาณที่จะได้รับในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยนะฮะเพิ่มจากปี 2564 เนี่ยถึง 2,000 กว่าล้านเลยนะ อย่างที่คุณสุปันบอกว่างบมีเป็นหมื่นหมื่นล้านใช่ งบปี 2564 เนี่ย 22,300 กว่าล้าน ปี 65 นะ 24,600 กว่าล้านนะครับ แล้วพันธกิจคุณบอกว่าไงพันธกิจของกระทรวงนี้บอกว่าพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพและมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงจัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศเพื่อให้ประชาชนมีหลักประกันและมีความมั่นคงในชีวิตผมถามกลับไปตั้งแต่ที่เจ้ากระทรวงเลยว่าวันนี้ประชาชนตายข้างถนนเนี่ยมันมีอะไรเป็นหลักประกันความมั่นคงในชีวิตครับท่านตอบหน่อยสิครับ อีกตัวหนึ่งนะผลสัมฤทธิ์และตัวชี้วัดในการที่ของบประมาณนะบอกว่า สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกกลุ่ม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมทางสังคมมีอะไรเป็นตัวชี้วัดตัวชี้วัดบอกว่าสัดส่วนประชากรกลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางที่นอนตายกันข้างถนนเนี่ยนะครับได้รับความคุ้มครองตามมาตรการคุ้มครองทางสังคมอย่างน้อย7กรณีเพิ่มขึ้นก็คือ 1 ตายทุพพลภาพพิการเงินช่วยเหลือครอบครัว บุตรชราภาพว่างงานและผู้อยู่ในอุปการะรวมถึงที่อยู่อาศัย ตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคนตายข้างถนนใช่ไหม
ตรงทุกข้อ
คือคุณเขียนข้อความเนี่ยดูสวยหรูหรูเลิศนะแต่สิ่งที่มันปรากฏที่ชาวบ้านเขาสัมผัสรับรู้กันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ ก็อยากจะถามว่าอย่างที่พี่ทวีบอกว่าอ้าวรัฐมนตรีไปไหนคุณสุปันก็ถามหานะหลังจากมีการตายข้างถนนและนายกออกมาพูดบอกว่าอย่าให้มีภาพอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ เราได้ยินเสียงรัฐมนตรีออกมาพูดนะบอกว่าต่อไปนี้ถ้าเจอศพข้างถนนโทรสายด่วน1300นี่ถ้าใครไปเจอว่ามีศพข้างถนนเนี่ยไปโทรสายด่วน1300นี่
และทำไมเราไม่ป้องกันที่จะตั้งแต่แรกที่เขาจะไม่ให้เขาไปตายข้างถนนล่ะครับท่านรัฐมนตรี
นี่ไง ผมถึงบอกว่าเฮ้ยแล้วกรมต่างๆที่อยู่ในกระทรวงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์วิกฤตในขณะนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ยังไม่เห็นมีการขยับเขยื้อนอะไรเลยนะอ่ะกรมกิจการผู้สูงอายุทำอะไรบ้างครับ คนสูงอายุ ติดเตียงตายคาเตียงรออะไรต่อมีอะไรเนี่ยสองกิจการเด็กและเยาวชนเด็กๆเหล่านี้ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในภาวะที่ลำบากนะครับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัววันนี้ครอบครัวล่มสลายคุณทำอะไรบ้างครับ กรมอีกกรมหนึ่งก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการทำอะไรบ้างครับ กรมที่5ก็คือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทำอะไรบ้างครับแล้วสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยมีหน่วยงานของกระทรวงนี้กระจายอยู่ครอบคลุม76จังหวัดทั่วประเทศ
เออ
ซึ่งเหมือนกับปีร่างแหคุมทั้งประเทศเนี่ยแต่ว่า ทำไมคนถึงได้ตกทุกข์ได้ยากลำเค็ญขนาดนี้
ไอ้ พอคุณศักดิ์ชัยพูดมาถึงตรงนี้ไอ้งบประมาณ
เออ
20,000 ล้านนี่มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำเรื่องของค่าตอบแทนบุคลากรกับค่าวัสดุภัณฑ์สำนักงานต่างๆในแต่ละจังหวัดหรือเปล่า
ครับ
คือผมคิดว่าอย่างนี้ป่ะครับอาจจะเป็นเพราะว่ากระทรวงนี้นี่นะฮะ
อืม ครับ
ลอยตัวได้เพราะว่าเวลามีวิกฤตต่างๆเนี่ยเอกชนจะเข้ามา
อืม
support
ครับ
นะก็เลยไม่คนอาจจะมองไม่เห็น
เออ
ว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้คือแฝงตัวได้ลอยตัวได้อะ
<laughs> เป็นนินจา
อย่างเช่น นะอย่างเช่นตอนช่วงโควิดใหม่ๆก็มีกลุ่มเอกชนร้านอาหารเนี่ยซึ่งถูกปิดเนี่ยนะ
<laughs> ครับ เออ อ่าฮะ
รวมตัวกันนะเป็นชื่อว่าโครงการข้าวเพื่อหมอ
อืม
Food for Fighter นะเขาจะแก้ปัญหาของร้านอาหารที่ต้องลอยแพคนไม่ให้ลอยแพ
อืม
ด้วยการรับบริจาคจากประชาชนทั่วไปตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนฝูงกันนี่แหละนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็จ้างร้านแต่ละร้านทำอาหาร นะฮะเพื่อจะให้เด็กมันมีงานทำ
อืม
นะฮะแล้วก็ไปมอบให้หมอตามโรงพยาบาลต่างๆที่ประสบปัญหา
อืม อืม
ต้องดูแลคนป่วยอะไรต่างๆนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้โครงการ Food for Fighter เนี่ย ต้องดูแลคนตั้งเริ่มมาจากกรณีคลองเตยแล้ว นะฮะตอนนี้
ครับ
ครัวใหญ่ที่สุดคืออยู่ที่สมาคมศิษย์เก่าจุฬา
อ๋อครับ
ทำข้าวไม่ใช่แจกหมออย่างเดียวแล้วนะฮะ
ฮะ
แจก ประชาชนทั่วไปอะไรต่างถึงขนาด เขียนเลยบอกว่าที่ไหนไม่มีอาหารเนี่ยให้บอกมาจะเอาอาหารไปส่งให้
ครับ
แม้แต่กรณีไฟไหม้ที่ซอยกิ่งแก้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เออ ครับเออ
โครงการที่เข้าไป support อาหาร
เออ
support น้ำให้อะไรให้หน้ากากให้อะไรต่างอันนี้อะไร
ครับ อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยตอนที่มีตอนช่วงล่าสุดตอนนี้คือมีคนป่วยอยู่ตามบ้านเนี่ย มีโครงการหลายโครงการมากถ้าเห็นในเฟซในอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า อือฮึ
ที่ชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านหมายถึงว่าคนทั่วไปเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ
ครับ อืม อืม
ช่วยเหลือคนที่ป่วย อยู่บ้าน
ครับ
นะเรื่องทั้งเรื่องอาหารเรื่องยาอย่างเช่นโครงการหนึ่งเนี่ย
อืม
ชื่อโครงการโควิดโฮมแคร์ นะเป็นของกลุ่มหมอซึ่ง
อืม
ไม่ได้สังกัดโรงพยาบาลแต่อยากจะทำก็ไปบริจาคจาก
ครับ
นักธุรกิจจากอะไรต่างๆที่รู้จักกันนะฮะ
เออ ครับ
ก็มาทำเป็นกล่อง นะฮะ
อืม
นั่นก็จะมียาชนิดต่างๆที่ดูแลชาวบ้านต่างๆเนี่ยคือพอเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่ผมคิดว่ากระทรวงก็อาจจะเขินมันไม่รู้จะไปแทรกตรงไหนดี
อืม
เพราะเอกชนทำหมดแล้ว
อืม ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่แล้วทุกคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่
<laughs>
ยากลำบากมากเนี่ย มันเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงนี้เลยนะพี่
ใช่ใช่
ทวีคุณสุปันก็คือกระทรวงนี้มีบทบาทอย่างสำคัญในการที่จะสร้าง
ครับ
social safety net นะก็คือ
อืม
สร้างเหมือนกับว่าเกราะคุ้มกันให้กับสังคมให้สังคมเนี่ยไม่ต้องแหลกสลายไปนะครับมันก็คือชื่อของกระทรวงนี้อยู่แล้วแต่เรากลับไม่เห็นบทบาทในการทำหน้าที่นี้เลยไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังนะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย จะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะครับต้องลงแทรกกระทรวงนี้หนักๆแล้วล่ะต้องหวดให้หนักๆให้ทำงานให้เต็มที่ให้เต็มประสิทธิภาพผมคิดว่ามันเกียร์ว่างมานานแล้วไง
คือคุณศักดิ์ชัยครับผมว่าถ้าเราบอกว่ากระทรวงนี้
เออ ครับ
ไม่ทำงานในหน้าที่อย่างจริงแล้วก็มีหลายกระทรวง
ครับ เออ
นะฮะในรัฐบาลชุดนี้ที่แปลกมาก
ครับ เออ
แล้วเมื่อกี้คุณสุปันถามว่าปลัดกระทรวงมีใครจำได้ว่าปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมชื่ออะไรผมถามว่าเราจำได้ถึง5กระทรวงไหมปลัดกระทรวงเนี่ย
เออ
<chuckles>
ผมจำไม่ได้นะ
<laughs>
มันต่างจากสมัยก่อนที่ปลัดกระทรวงเป็นที่รู้จักของชาวบ้านนะ
เออ
อ่า
ปลัดกระทรวงที่
เออปลัดกระทรวงพาณิชย์ผมก็จำไม่ได้นะปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
นะฮะ กระทรวงเกษตรชื่ออะไรครับ
เออเออไม่ได้
อืม
คมนา
เออ
คมชื่ออะไรอันนี้กระทรวง
เออ
นะ
เออ
เศรษฐกิจอะนะ
ใช่ จำไม่ได้
อุตสาหกรรมชื่ออะไรอะไรต่างเนี่ยนะ
เออฮะ
คือผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราคลุกอยู่เนี่ยเราจะต้องรู้จักเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม ครับ
ปลัดกระทรวงก็จะเป็นที่รู้จักของสื่อของประชาชนนะฮะจะสัมภาษณ์จะคุยต่างๆอธิบดีก็ยังเป็นที่รู้จักเด่นๆจริงๆนะ
เออ ใช่ ใช่ ครับ อืม
ผมจำได้สมัยผมเป็นเด็กเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมรู้จักท่านประยูรเฉลิมศรีแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะรู้จักท่านสมพรชัยสิทธาแล้วเพราะว่า
ครับ ครับ
ท่านมีบทบาทในเรื่องงานแล้วสื่อไปสัมภาษณ์
อืม ครับ
ทนายดุลลำพะนี่ผมรู้จักมาตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือแล้วนะฮะ
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้นักข่าวเป็นบก.เป็นผู้บริหารยังไม่รู้จักปลัดกระทรวงเลยหรือเราแก่
อืม
อืม
ไปแล้วรุ่นหลักเป็นเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
ซึ่งอันนี้ฮะ
<laughs> เออฮะ
พอย้อนมาจากตรงนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ย บางกระทรวงก็ไม่ทำหน้าที่นะฮะตั้งแต่มีกระทรวงนี้มาทำหน้าที่ไม่กี่อย่างแล้วตั้งแต่มีรัฐบาลนี้มาในกระทรวงนี้ยังไม่เคยทำหน้าที่ตัวเองเลยคือกระทรวง
เออ ครับ อืม
DS ที่เราจะพูดกันเนี่ยฮะ
เอาเลยเลี้ยวเข้าไปเลยพี่ทวีเลี้ยวเข้าไปเลยกระทรวงดี
นะ คือ กระทรวงพัฒนาสังคมอย่างที่คุณสุปันพูดเมื่อสักครู่นี้อย่างน้อยสุดก็มีเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ไปแจกของบ้างอะไรบ้างนะ
เออ
กระทรวงนี้ผมยังตั้งแต่รัฐมนตรีคนที่แล้วมาเนี่ย นะ
เออฮะ
ผมก็ยังเห็นวุ่นอยู่กับ
เออ
fake news เนี่ยฮะ
เออรัฐมนตรีคนที่แล้วตั้งศูนย์ fake news ไง fake news center รัฐมนตรีคนปัจจุบันมาสานต่อหรือเปล่า
ครับก็คือ เกือบ2 ปีของรัฐบาลนี้กระทรวงนี้ยังทำเรื่องเดียวคือ
อืม
ผิด นะข้อมูล
อืม
ที่ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จนะ fake news
อืม ครับ
ทั้งที่บทบาทกระทรวงนี้ตั้งมาเนี่ย
อืม
ตั้งมาเพื่อรองรับกับกระแสของโลกาภิวัตน์นะ
ใช่ ใช่
จำได้ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยนะ
มาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีนะฮะ
กระทรวงนี้คืออยู่สังกัดกระทรวงคมนาคม
ครับเออ
นะแล้วมันก็มีพวกแต่
ใช่ใช่
อืม
ท่าเรือตั้งแต่ถนนหนทางไปถึงอากาศอวกาศก็เลยมีการแยกมานะ
ครับ อ่าฮะ
ช่วงแรกๆก็เดินไปตามแนวนี้แหละฮะ
อืม
แม้แต่รัฐบาลคสช.เนี่ยมีท่านดร.คนหนึ่งที่
ครับ
ก่อนที่จะเลือกตั้งนะฮะของ
ครับ
รัฐมนตรีของคสช.ท่านนายคุณดรงคเวโรจน์แต่ผมจำชื่อท่านไม่ได้
อ๋อดูลงเขาดรพิเชษฐ์ดูลงเขาเวโรจน์
ดร. วิเชษฐ์ดร.วิเชษฐ์เนี่ย
ครับ
ท่านได้วางกรอบที่ผมติดตามนะแล้วผมฟังจากข้าราชการหลายคนท่านวางกรอบของกระทรวงนี้เป็นไปสู่ดิจิตอลถือว่าเป็นที่ยอมรับของข้าราชการมาก
อืม อืม อืม
ใช่
ฮะ
แต่พอรัฐบาลเลือกตั้งมาเนี่ย
อืม
จับเรื่อง fake news อย่างเดียวตั้งแต่คนแรก
อืม
จนถึงคนนี้
ครับ
มันภารกิจอย่างในช่วงวิกฤตเนี่ยนะกระทรวงนี้จะมีบทบาทมากเลยนะฮะ
นะฮะ เออ อืม
ทำไมเหรอครับ
อืม
เวียดนามนะฮะสิงคโปร์เนี่ย
อืม ครับ
เขาให้กระทรวงเขาเนี่ยฮะดีไซน์ให้มหาวิทยาลัยต่างๆดีไซน์ไอ้
อืม
อะไรนวัตกรรมต่างๆที่จะมา support ในเรื่องโควิด
ครับครับ
นะฮะ
อืม
ทำยังไงให้ประชาชน
อืม
ไปหาหมอได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องไปนั่งรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
กระทรวงนี้มีบทบาทมาก
ครับ
นะอย่างเช่นสิงคโปร์ทำแจกประชาชนเลยคือเป็นนาฬิกาเล็กๆอันนึงนะฮะ
อืม อะฮะ เออ ครับ
จองไปผ่านนาฬิกาโรงพยาบาลตอบมาเลยว่าคุณจะมานะ
อืม
3:15 แต่พอ
อืม
3 โมงปั๊บเนี่ยเขาจะบอกแล้วเพื่อ
ครับ อืม
เดินทางอะไรต่างๆเนี่ย
อะฮะ
เวียดนามก็คล้ายๆกันแต่ของเรายังหมกมุ่นอยู่กับ
ครับ
fake news
อืม
ผมเคยเสนอพรรคพวกในพรรค ร่วมรัฐบาลบอกว่าเฮ้ย ตอนที่ ห้างสรรพสินค้า ปิดแล้วก็ร้านอาหารมีปัญหา Delivery ต้องใช้ Delivery แล้วก็ถูกGP สูงมากนะถู
อืม
กเรียก GP สูงมาก 35%
ครับ
ซึ่งเท่ากับราคาที่เช่าพื้นที่ในห้าง ผมบอกกระทรวงนี้จริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งต้องดูแลพวกซอฟต์แวร์อยู่แล้วดูแลสตาร์ทอัพอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึๆ
ทำไมไม่มาหารือกันรัฐบาล
ครับ
support สัก200
อืม
ล้านนะฮะ
ครับ
ทำแข่งกับ Grab แข่งกับ Food Panda แข่งอะไรต่างๆแล้วก็
อืมอืม
นะให้คนตกงานมาทำร้านอาหารไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอันนี้คือโมเดลของโรบินฮูดต่อมา
ครับ เออ ครับอะฮะ
อันนี้ต้องขอบคุณทางกระทรวง
ธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารไทยพาณิชย์
อะฮะ
ที่นำเรื่องนี้มาถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ เออ
ร้านอาหารยังถูกบริษัทต่างชาติเอาเปรียบอะนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่หน้าที่ของกระทรวงอย่างนี้จะต้องทำ
อืม ครับ
นะฮ
ครับ
จริงเขาไปบูรณาการร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ได้เลยนะโปรเจกต์ที่พี่
ะทุกวันนี้ ใช่
ครับ
ทวีพูดเนี่ยกระทรวง
นะ
ใช่
ดีเนี่ย
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เราก็ยังมามีเรื่องกับดาราทะเลาะกับดารา
เออครับ
นะฮะเมื่อวานก็บอกว่าดาราเป็นที่เชื่อถือของสังคมนะเมื่อวานหมายถึงวันก่อนนู้นนะฮะเชื่อถือสังคมนะพูดอะไรออกมาชาวบ้านเชื่อ
อืม อืม
นะฮะ
อืม
แต่พอถูกกระแส
ครับ
ทัวร์ลงหน่อยนะฮะก็เปลี่ยนใหม่อะไรต่างพวกนี้
ครับ เออ
บอกว่าไม่เป็นไรถือว่าไม่ผิด
ครับ
คือเรื่องนี้มันมีกฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับอยู่แล้วนะ
ครับ
มาตรา 34ที่พูดถึงสิทธิเสรีภาพ
อืม
นะ
อืม
ในการจะออกความเห็น
ครับ
ในการจะแสดงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะ
อืม
ถ้าไม่ไปลักษณะของการไปด้อยค่าหรือไปตำหนิที่มันใช้ภาษาหยาบคายนะฮะ
อืม ครับ
ก็สามารถทำได้ นั้นถ้าเกิดใครที่ออกนอกลู่นอกทางที่นะ
อา
ไปแบบว่าอย่างเช่นสมมุติว่า ไปด่ารัฐบาลฆาตกรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะเข้าข่าย นะฮะ
อือฮึ
อาจจะเข้าข่าย เพราะมีฎีกาออกมาว่าอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้าบอกว่า
อืม อืม
รัฐบาลนะ มีปัญหานะไม่สามารถทำตามสัญญาได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีปัญหานะผมไปอ่านบทความชิ้นหนึ่งผมอยากจะพูดถึงนิดนึงครับ
ครับ
คือเป็นบทความจากหนังสือเรื่อง More Than Words ซึ่งเป็นคำ บันดาลใจของผู้นำของโลกนะฮะ
อือฮึ
มันมีอันหนึ่งที่ไบเดนเข้ามารับตำแหน่งในช่วงของวิกฤตโควิดแล้วก็ความแตกแยกของคนอเมริกัน
ครับ
เขาพูดอย่างนี้ผมอยากจะให้ทั้งรัฐบาลนะ
อืม
ฮะ
อืม
คนในรัฐบาลนะคงไม่กล้าบอกว่าท่านนายกนะแต่อยากให้รัฐมนตรีเนี่ย DS เนี่ยนะกระทรวงดิจิทัลเนี่ย
อือฮึ
ได้คิดนะเขาบอกอย่างนี้ครับน่าสนใจมาก บอก สำหรับผู้ที่ไม่สนับสนุนพรรคนะฮะ
อืม
เราผ่าน ของเราที่ผ่านการเลือกตั้ง ได้โปรดฟังผมในฐานะที่ประเทศของเรากำลังเดินไปข้างหน้า
อืม
และขอ
อืม
ให้คอยติดตามตรวจสอบผมและความตั้งใจของผม
อืม
นะ
อือฮึ
ผู้นำแบบประชาธิปไตยจะยินดีให้ประชาชนติดตาม ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลด้วยซ้ำ
อืม อืม
เพราะการตรวจสอบไม่ได้แปลว่าไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจหรือเป็นศัตรู
ครับ
นะแต่แปลว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศเสมอ
อือฮึ อืม
ทำให้การทำงานของรัฐบาลจำเป็นต้องโปร่งใส เปิดเผยและตรวจสอบได้
ครับ อืม
และรัฐบาลต้องรับฟังประชาชน
อือฮึ ครับ
และรัฐบาลต้องยืนยันในหลักการแบบประชาธิปไตยว่า ประชาชนมีความหมายอยู่เสมอ
อือฮึ
นะ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าคุณยังไม่คงไม่เห็นด้วยคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยเพราะนั่นคือประชาธิปไตยนี่คือประเทศของเรา
อืม อือฮึครับ
ครับผมก็อยากจะฝากนะเนื่องจากเวลาผมอยากจะฝากตรงนี้นิดเดียวคือคำพูดของไบเดนอาจจะไปหาดูได้นะในเพจของคุณทอฟฟี่แบชชอเขียนได้ดีมากเรื่องนี้นะซึ่งจริงแล้วยาวมากแต่ผม
เออครับ ครับ อืม ครับ
จับแค่ประเด็นนี้มาเล่าสู่ฟังว่า
อะฮะ
รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย รัฐบาลที่ใจกว้างนะและเห็นไหมครับว่าอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ครับ
โจไบเดนเข้ามาสามารถแก้วิกฤตได้ระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีการเจ็บป่วยมากมายแต่คนเสียชีวิตน้อยลงนะ
เออ ครับ
แล้วเศรษฐกิจเขาดีขึ้นเยอะมากอันนี้คือ
อืม อืม
ทุกอย่างมันแก้ได้ด้วยการเปิดใจให้กว้าง
ครับ
แก้ด้วยการให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะฮะ
อือฮึ
องค์กรไหนที่ผูกขาดเนี่ยอยู่ได้ไม่ยาว นะเราก็เห็นกันในองค์กรธุรกิจของเอกชน
อือฮึ ครับ
องค์กรที่เขาเป็นประชาธิปไตย นะเป็นองค์กรที่ยังอยู่อย่างยั่งยืนประเทศก็เหมือนองค์กรครับนะฮะ
อืม อือฮึ
ถ้ายังผูกขาดแล้วก็ยิ่งตัวเองไม่ได้เก่งกาจสามารถไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรมากมายและยังไม่เปิดใจไม่กว้างยังใจคับแคบอยู่ผมคิดว่าประเทศมันก็เหมือนองค์กรมีแต่พังทลายครับขอบคุณมาก
อืม อือฮึ ครับอะฮะ